พวกเขาปรับตัวได้ดีเยี่ยม กล้าหาญ และเดนตาย หน่วยรบพิเศษทั่วโลกต้องปฏิบัติภารกิจที่ยากลำบากมากที่สุดเท่าที่คุณพอจะนึกออก บ่อยครั้งก็มาในชื่อของกองกำลังป้องกันประเทศ ผมเทอร์รี่ เชฟเพิร์ดเคยอยู่หน่วยรบพิเศษของอเมริกามาแล้ว 23 ปี หน่วยรบกรีนเบเล่ ผมเคยเข้าร่วมฝึกการรบและจู่โจมมาแล้วทั่วโลก และผมมาที่นี่เพื่อดูว่าหน่วยรบของฝั่งเอเชียฝึกกันโหดมากขนาดไหน ผมอยากรู้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยรบพิเศษอื่นๆ พวกเขาจะเป็นยังไง โดยเฉพาะกับหน่วยรบกรีนเบเร่ผมอยากดูว่าสปิริตของพวกเขาจะแข็งแกร่งพอๆกับพละกำลังที่มีหรือเปล่า ในตอนนี้เราจะไปดูกันเรื่องความล้มเหลว และวิธีที่พวกเขาฝึกกัน และกระบวนการคัดเลือกที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้พวกเขาล้มเหลว ถ้าร่างกายไม่แข็งแกร่ง ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็ง ถ้าพวกเขาไม่สนใจบัดดี้ที่อยู่ทั้งซ้ายและขวา เราจะไปดูสิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่ดีที่สุด ซึ่งทำให้คุณทำอะไรก็ได้ และมันคือความกลัว
เตรียมพร้อม
กระแทกเลยเอาหน้าลง
เผชิญหน้ากับมัน แล้วจะไม่มีใครถูกตัดออกจากกลุ่ม แผนการฝึกที่หน่วยรบพิเศษเลือกใช้ถูกออกแบบให้โหดเป็นพิเศษ เพื่อคัดเอาคนที่อ่อนแอและคนที่ไม่ต้องการมันจริงๆออกไป
กระโดดขึ้นเรือ เตรียมพร้อม
โอ้ผมไม่ไหวแล้ว
อุปสรรคได้ถูกวางเอาไว้ตลอดหลักสูตร และใครที่ไม่สามารถทนได้ก็จะถูกส่งกลับบ้าน ส่วนคนที่เหลือพวกเขาก็สมควรได้อยู่ต่อ เราจะได้เห็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องนี้กับหน่วยคอมมานโด GGK ของมาเลเซีย พวกเขาลุยกันตลอด 36 ชั่วโมง ถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจแบบไม่มีหยุดพัก ตอนนี้พวกเขาจะต้องถูกทดสอบโดยการแบกของหนักเอาไว้บนหลังในขณะที่เคลื่อนพลไปข้างหน้า
ดวงอาทิตย์นี่ทำผมแทบละลาย มันโหดจริงๆ เฮ้ย
ถ้าอยากจะผ่านไปได้ก็ต้องทนความเจ็บปวดได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณอยากได้มากกว่าอะไรทั้งหมด
สถานการณ์จำลองนี้เป็นหลักสูตรพื้นฐานของหน่วยคอมมานโดก็ว่าได้ครับ นี่แหละเห็นไหม เฮ้ย สองคนนั่นนะช่วยแบกเพื่อนไปด้วย
เมื่อคุณมาทำการฝึกคัดเลือกหน่วยรบพิเศษสิ่งเหล่านี้คือมาตรฐานที่ทุกคนต้องเจอนาฬิกาจับเวลาคุณต้องทำภารกิจนี้ในเวลาที่กำหนดไม่อย่างนั้นก็ถูกปรับตกซึ่งมีหลายอย่างมากที่ต้องทำในการฝึกคัดเลือกหน่วยรบพิเศษของอเมริกาเวลาคือศัตรูที่คุณต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่รู้ได้ว่ามันมีมากแค่ไหนนี่คือเกมวัดใจที่พวกเขาเล่นกับคุณตอนนี้เราจะไปดูหน่วยรบพิเศษของไทยกันซึ่งจะถูกดัดแปลงไปนิดหน่อยเวลายังเป็นเรื่องมาตรฐานแต่พวกเขาจะใช้การตะโกนบอกว่าลงไปในน้ำแล้วดูว่าใครอึดที่สุดมันถูกกำหนดเอาไว้3 ชั่วโมงไม่ได้ตัดสินว่าใครจะทำเวลาได้เร็วที่สุดแต่จะดูว่าใครสามารถอยู่ได้นานที่สุด
ใส่เยอะใส่เยอะเรียนตอนนี้นักเรียนตรงทุ่นแล้วนะ
นักเรียนไหว้รอเพื่อนด้วย กลุ่มใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไม่ใช่กลุ่มเล็ก
เขาบอกเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน ผมก็เลยแบบเดี๋ยวขอลองอีกทีแล้วกันครับก็เลยขอลงอีกทีนึง ไอ้ลงครั้งที่สองก็เลยว่ายหงายตัวมาก็เลยพอว่ายหงายการหายใจมันคล่องขึ้น
ถ้าเป็นพลเรือนส่วนใหญ่ก็คงสนุกที่ได้ลงน้ำแต่คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าน้ำคือฆาตกรที่ร้ายกาจที่สุดของมนุษย์ น้ำมีประสิทธิภาพอย่างมากที่จะดึงความร้อนออกจากร่างกายคุณจนเหลืออยู่ที่70องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งน้ำ70องศาฟาเรนไฮต์นี้จะฆ่าชีวิตคุณได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เราจะไปดูบางอย่างที่อันตรายมากแต่ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากมันเรียกว่าฝึกจมน้ำวิธีที่พวกเขาฝึกกันนี้เพื่อให้ทหารสามารถเอาตัวรอดในน้ำได้ดียิ่งขึ้นและคนที่ผ่านการฝึกนี้จะเอาตัวรอดในน้ำเมื่อเจอสถานการณ์เลวร้ายได้
แบบนี้จะช่วยพวกเขาเอาตัวรอดในทะเลได้ครับ หรือว่าเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่มีทางขึ้นจากน้ำได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาห้ามตัดก้นสระและก็ห้ามโผล่ขึ้นมาหายใจเกิน2 ครั้งด้วย
ไฮโปเทอร์เมียคือภาวะที่อุณหภูมิในร่างกายคุณลดลงมันจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาททุกอย่างเริ่มรวนคุณไม่สามารถทำอะไรได้ง่ายๆเหมือนเดิมการตัดสินใจจะแย่ลงในสงครามมันจะทำให้คุณตายได้
เอาตัวขึ้นมา ค่อยๆหายใจนะ
ระหว่างที่คัดเลือกหน่วยรบพิเศษสภาวะตึงเครียดจะถูกโยนใส่ไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของน้ำหนักการขาดน้ำความร้อนที่ต้องผ่านไปให้ได้จะมีอุปสรรคมาขวางคุณตลอดอย่างกรณีนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำนั่นเองครับ
อีก1 นาที ไปรวมกันตรงกลางเร็วเข้า
ผมว่ายน้ำได้แต่ไม่รู้ว่าอยู่ได้นานถึง30 นาทีหรือเปล่า
เรามาดูการฝึกของหน่วยรบพิเศษฟิลิปปินส์ที่ต้องอยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆบางคนก็ทำได้ดีมากบางคนก็ดูท่าทางจะไม่รอดและตอนนี้ครูฝึกก็ทำให้ชีวิตของพวกเขายากมากขึ้นไปอีก
เตรียมตัวนะ นับ1 ถึง 5แล้วก็ให้มารวมกันตรงกลาง1 2 3 4 5ได้เวลาแล้ว
ผมทำไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว
นี่เป็นการฝึกที่สำคัญมาดูเหมือนจะโหดร้ายทารุณแต่สิ่งที่พวกเขาพยายามทำอยู่นี้ก็เพื่อให้ทหารที่มาฝึกมีสติเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้าย
ดึงลงมา
ผมไม่ไหวแล้ว
เอามือออกไปปล่อยเชือกเดี๋ยวนี้
ผมไม่ไหวแล้ว
เมื่อถูกจับกดลงน้ำก็จะว่ายน้ำได้ไม่ถนัดเหมือนเคย
ผมไม่ไหว
มันทำให้คุณเกิดความทรมานรนรานและถ้าเกิดไปรนรานตอนปฏิบัติภารกิจก็จะทำให้คุณตายได้ซึ่งมันจะทำให้ภารกิจล้มเหลว ตอนนี้เราจะมาดูหน่วยรบพิเศษของไต้หวันในการฝึกดำน้ำลึกพวกเขาต้องลงไปเอาทรายใต้ทะเลขึ้นมากำมือหนึ่งเพื่อพิสูจน์ความสามารถ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ใต้น้ำมืดสนิทและตอนที่คุณดำลงไปมันมองไม่เห็นอะไรเลยคุณจะเริ่มสงสัยในตัวเองว่าจะไปถึงก้นทะเลไหมมันอยู่ไกลแค่ไหนและจะกลับขึ้นมาได้ทันเวลาไหม
นักเรียนบางคนก็เริ่มเครียดและก็เกิดความรุนแรงซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลย พวกเขาอาจจะถึงขั้นหมดสติหรือไม่ก็หายใจไม่ออกได้
ถ้าคุณทำไม่ได้ทันเวลาถ้าแบกของหนักๆไปด้วยไม่ได้ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จเมื่ออยู่ใต้น้ำหรือตอนที่ทั้งหนาวและหิว คุณก็เป็นหน่วยรบพิเศษไม่ได้
ยังทรงตัวไม่ดีนะครับแล้วรีบร้อนออกมานะครับลำตัวอาจจะไปฟาดกับพื้นน้ำก็อาจจะมีการจุกแสบ
ความสูง 10 ฟุตดูจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็อันตราย ทั้งความเร็วเลย10 นอต
กระแทกเลยเอาหน้าลง
ฝึกก็ฝึกมาแล้วทำการบนฝั่งมาแล้ว ไป
คุณปรับตัวได้ดีแค่ไหน และปรับตัวได้เร็วแค่ไหน สามารถมีสมาธิกับภารกิจได้มากแค่ไหนเมื่ออยู่ในสถานการณ์เลวร้าย นี่คือทักษะของหน่วยรบพิเศษที่คุณต้องมี ในรายการนี้คุณจะได้เห็นอะไรอีกมากมายที่มันดูเหมือนจะโหดร้าย รุนแรง แต่ที่พวกเขาทำล้วนมีเหตุผล พวกเขาต้องการให้ในอนาคตหน่วยรบพิเศษปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ สิ่งนี้ทำด้วยความรักและพวกเขารู้ว่าถ้าไม่ทหารเหล่านี้ได้ฝึก เตรียมรับมืออย่างถูกต้อง ภารกิจอาจล้มเหลวและในสงครามอาจหมายถึงตาย ตอนนี้เรามาดูบางอย่างที่คุ้นเคยกันดีทั้งในหน่วยรบพิเศษและหน่วยทหารต่างๆที่ฝึกแบบนี้เหมือนกัน การฝึกแบกซุงครับ มาดูกันว่าหน่วยรบพิเศษของไทยจะรับมือยังไง บนหลังก็มีเป้สนามที่หนักอยู่แล้ว และก็ต้องแบกซุงไปด้วย น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาคือความทรมานอย่างแท้จริง
คือการสร้างเสริมเรื่องของความอดทนเป็นหลักครับ แล้วก็สภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายเพื่อ ทำให้เขานั้นสามารถอยู่ในสนามรบได้นานขึ้นนะครับ ภายใต้สภาวะความกดดัน เช่น เหนื่อย หิว ง่วง หนาว ร้อน
ผมคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของการฝึกนี้ก็คือคุณไม่รู้ว่าต้องแบกไปอีกนานแค่ไหน
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
100 เมตรอะไรแรงของเรามันไม่เท่ากันต้องผลัดกัน หนักที่สุดครับที่เคยแบกของมา
อาจจะมีช่วงเวลาที่ทหารขอลาออก และบอกว่าผมไม่เอาแล้ว จากนั้นครูฝึกก็จะสั่งหยุดแป๊บหนึ่ง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เราไม่รู้ว่าการรบจะสิ้นสุด เมื่อไหร่กันแน่
ไม่เคย เจออะไรแบบนี้มาก่อน บั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจท้อ หิว เหนื่อย แต่ผมไม่ถอยอยู่ที่ใจ ถอยได้ด้วยใจ
ความคิดที่ว่าคุณต้องไม่ถอนตัวแล้วจะอยู่จนภารกิจสำเร็จหรือไม่ก็ตาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรบเมื่อคุณได้เข้ามาเป็นทหารในหน่วยรบพิเศษ ตอนนี้เราจะไปดูการทดสอบจริงของหน่วยรบพิเศษไต้หวันซึ่งจะพายเรือยางออกทะเลและต้องกลับเข้าฝั่งให้ทันเวลาอยู่ภายใต้ความกดดันพวกเขาต้องช่วยกันพายเรือยางออกทะเลแล้ววนกลับมายังจุดเริ่มต้น มันเป็นภารกิจที่ทรมานมากผมจะบอกคุณตรงๆเลยว่ามันไม่มีทางที่จะทำได้สำเร็จถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแกร่งแบบสุดๆเพราะมันต้องใช้พละกำลังมหาศาลมาก
ลุยเข้าไป พายเร็วขึ้นอีก
หน้าตึง อกตั้ง 1 2 3 4ความล้มเหลวคือปีศาจที่ขี่อยู่บนไหล่ของคุณและมันมีความเป็นไปได้เสมอในหน่วยรบพิเศษของไต้หวันเราจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่ปัญหา การล้มเลิกคือปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดพวกเขาปลุกเร้าทหารที่เข้าฝึกว่าอย่าล้มเลิกเพราะถ้าพวกเขาขอลาออกมันไม่มีทางที่จะได้เดินออกไปเงียบๆ
อยากลาออกเหรอ
ผมขยับขาไม่ได้เลยครับ
ถ้าขยับขาไม่ได้ก็ใช้แขนว่ายแทนเร็วเข้าจะได้พักเร็ว ถ้าว่ายไม่ได้ก็ออกไปซะ ถ้ายังไหวกลับไปร่วมกับกลุ่ม อยากลาออกไหมพูดชัดๆหน่อย
ผมขอลาออกครับ
พาเข้าไปที่ระฆัง
โดยทั่วไปแล้วทหารที่เข้าฝึกนี้ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำและทรมานจนถึงขั้นที่ว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วแต่การลาออกคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในความคิดของผม เมื่อคุณถูกสร้างให้เป็นหน่วยรบพิเศษมันไม่มีการประนีประนอมอยู่แล้วดังนั้นครูฝึกมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะทำทุกอย่างเพื่อบดขยี้คุณและหนึ่งในนั้นก็คือใช้ความกลัวของคุณมาเล่นงานตัวคุณเอง ทุกคนมีความกลัวความกลัวของเราบางอย่างก็อยู่ในขั้นพื้นฐานของความจริงและบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในการฝึกคัดเลือกหน่วยรบพิเศษคุณจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้นซึ่งก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้และที่ศรีลังกาก็คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือการจะต้องไต่ไปบนเชือก มันจะรู้สึกแปลกๆเพราะว่าไม่มีทางรู้เลยว่าจะต้องตกลงน้ำไปในตอนไหน แล้วอาจจะได้รับบาดเจ็บได้
เอาละระวังตัวด้วย หนีบขาแน่นๆนะยืดคอออกไป เอาขาไปข้างหลังนิดหน่อยแล้วเตรียมให้พร้อมปล่อยมือได้ ดีมาก
ความสูงและความลึกของน้ำคือสองความกลัวหลักๆของมนุษย์เกือบทุกคนและเมื่อคุณรวมมันเข้าด้วยกันนี่คือสิ่งที่หน่วยรบพิเศษของไทยต้องเผชิญและถูกประกบ เหมือนแซนด์วิชเลย
สั่นแล้ว ออกไปอีก ขยับอีกขยับอีกขยับอีก ปลายเท้าออกไปหน่อย พร้อมแล้วไปได้
เรืออาจจะไม่ต่ำแค่นี้อาจจะสูงกว่านี้ ก็เลยเลือกจุดที่สูงที่สุดของเรือ
พร้อมแล้วไปได้
ความกลัวของเราบางอย่างมีสาเหตุมาจากรูปลักษณ์เช่นกลัวความสูงกลัวน้ำกลัวงูบททดสอบความกลัวเป็นหนึ่งในแรงกระตุ้นที่สำคัญที่สุดของหน่วยรบพิเศษเรียกว่า Anti-Chief Phobia มันคือความกลัวแต่ก็เป็นแรงกระตุ้นที่ยอดเยี่ยม เมื่อเลือกชีวิตแบบนี้เมื่อเลือกอาชีพนี้ คุณก็ไม่อยากจะล้มเหลวคุณอยากจะรับมือกับมันได้และคุณจะได้เห็นมันในหน่วยรบพิเศษของฟิลิปปินส์
เตรียมพร้อมนะ
ช้าๆนะ โอ้ช้าๆหน่อยนะไม่อยากถลอกไปทั้งตัว
พร้อมนะ
พร้อม
ระวัง ระวัง ระวังพลิกตัวพลิกตัวขึ้นมาหยุดก่อน
ในหน่วยรบพิเศษผมคิดว่าพวกเราเป็นพวกสมบูรณ์แบบเราอยากจะทำให้ได้ทุกครั้งเราอยากจะทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดถึงแม้จะไม่ได้แต่เราก็ไม่เคยที่จะหยุดพยายาม
เดินไปก็หาตัวแบบนี้ เตรียมพร้อมเอาไว้ ระวังตัว ไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเอาขาลงลุกขึ้นมา
ครูฝึกในหน่วยรบพิเศษพวกเขารู้ว่าคุณเป็นใครเพราะพวกเขาก็เป็นเหมือนกันพวกเขาเคยผ่านมันมาก่อน พวกเขารู้ว่าแต่ละคนก็มีความกลัวต่างกันไปอาจจะเป็นความสูงน้ำแต่พวกเขาก็รู้ว่าคุณพร้อมที่จะผ่านไปให้ได้สิ่งที่คุณกลัวที่สุดจะทำให้คุณและเพื่อนในทีมต้องล้มเหลวและพวกเขาต้องหาทางกำจัดมันทิ้งเมื่อคุณต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้มันเรียกว่า ช่วงเวลาสยองขวัญเลยก็ว่าได้
ชาวมุสลิมจะไม่กินอะไรแบบนี้ ผมเองก็ไม่เคยที่จะกินอะไรแบบนี้เหมือนกันครับ ผมต้องพยายามกินให้ได้ เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องให้ร่างกายมีเรี่ยวมีแรง มันไม่มีทางเลือก <laughs> คุณ ต้องกินมัน <laughs> ก็เพื่อความอยู่รอด
ตอนนี้ มันอาจจะไม่มีทางเลือกให้กับคุณ คุณอาจจะไม่อยากกินมัน คุณอาจจะไม่ได้อยากดื่มมัน คุณอาจจะไม่ได้อยากเจอกับมัน แต่ว่าคุณต้องทำจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้คือภารกิจที่ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ คุณต้องทำมันถ้าไม่อยากกิน ก็กลืนมันลงไปเลย บางครั้งมันไม่ใช่การกลัวแมลงหรือว่างู หรือสัตว์ที่น่าขยะแขยง มันอาจจะเป็นการกลัวถูกเหยียบตาย และทหารในศรีลังกาจะช่วยยืนยันในเรื่องนี้ พวกเขามีช้างที่อาศัยอยู่ในป่า ซึ่งฆ่าคุณได้สบายๆ ลองทายซิว่าพวกเขาไปฝึกกันที่ไหน
ที่นี่มีช้างป่า เราเห็นพวกมันเมื่อเช้า ทางเลือกดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการเจอกับช้างและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้
ปกติแล้วเนี่ยช้างเป็นสัตว์ที่รักสงบมาก แต่เมื่อทหารเดินผ่านเข้าไปในป่า เสียงต่างๆจะทำให้ช้างเนี่ยเริ่มหงุดหงิด และก็จะเร็วกว่าพวกเรามาก ถ้ามันโจมตีคุณทางเลือกเดียวก็คือยิงปืนขู่ คุณไม่มีทางวิ่งหนีช้างได้ในป่าที่รกทึบแบบนั้นอย่างแน่นอน มันอันตรายมาก ต้องระวังตัวให้ดี
อาจจะมีคนที่บอกว่าเขาไม่กลัวอะไรเลย พวกเขาพูดไม่จริงหรอก เราทุกคนต้องยอมรับว่ามีสิ่งที่กลัวอยู่ในใจตลอด เราต้องทำให้พวกเขาเข้าใจ เรียนรู้ว่าจะรับมือกับมันได้ยังไงบ้าง เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ด้วยวิธีนี้ เมื่อคุณเจอกับมันอีก คุณก็จะรับมือกับมันได้ ในการฝึกคัดเลือกหน่วยรบพิเศษ คุณจะได้เจอกับความกลัวหลากหลายรูปแบบ และถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับมัน หลายคนคิดว่าตัวเองเอาชนะความกลัวและสถานการณ์ที่กดดันไปได้ เพราะสามารถควบคุมสติได้ นักจิตวิทยาเรียกมันว่าความคุ้นเคย แต่สำหรับทหารอย่างผม มันคือจิตสั่งกาย ถ้าคุณไม่สนใจ มันก็ทำอะไรไม่ได้ สำหรับหน่วยรบพิเศษของไทย พวกเขาต้องใช้ชีวิตและปฏิบัติภารกิจในป่า ซึ่งเป็นบ้านของงูพิษจำนวนมาก และพวกเขามีวิธีที่น่าสนใจอย่างมากในการรับมือกับการกลัวงู
ประเทศของเราเนี่ยหรือในภูมิภาคของเรานะครับนะมันมีงูอยู่ เราจะอยู่ยังไงกับมันได้ แล้วเราก็ไม่กลัวมัน มันจะฉกได้เท่ากับที่มันนะยกขึ้นมา นั่ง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 ลง นั่งลง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำที่ไหนแล้วหาอะไรไม่ได้ เราต้อง สามารถที่จะน้ำจากสัตว์นี้ได้
อร่อยดีครับ สดชื่นดี
มันน่าจะช่วยในด้านจิตใจของเราให้กล้าทำในสิ่งที่บางทีเราก็ฝืนใจ
แต่การนำตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยสิ่งน่ากลัวแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็จะเริ่มชินกับมัน และมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น และพอนานๆไปคุณก็เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งกับมัน มันก็ ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ร่างกายเตือนคุณว่า นี่คือสิ่งที่คุณกลัว และทหารเหล่านี้จะต้องคลานไปบนก้อนหินแบบไปกลับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
เส้นทางสู่สวรรค์เริ่มได้ พร้อม
พร้อม
ไปได้ กลับหลังหัน ม้วนหน้ากลับไปทางเดิม
ครับ
เจ็บตรงไหนเนี่ยไม่ได้ยินเลย
บางทีความกลัวที่ทำให้เกิดความกล้าก็คือนำตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นที่ทำให้คุณกลัวซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อคุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ เมื่อคุณสามารถกดความรู้สึกและเผชิญหน้ากับมันได้ คุณคือผู้พิชิตมัน และหน่วยรบพิเศษต้องทำสิ่งเหล่านี้ได้ คุณต้องเผชิญกับความกลัว คุณอาจจะคิดว่าทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณเคยเจอมันมาก่อน มันก็เป็นไปได้
ผมทำได้ ผมไม่กลัวเจ็บ ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว
ในตอนต่อไปเราจะไปดูทุกทักษะที่จำเป็น ซึ่งจะทำให้ทหารหน่วยรบพิเศษในเอเชียเป็นกองกำลังที่มีพิษสงรอบด้าน ทักษะการรบตามแบบแผนและการรบแบบกองโจร หน่วยรบพิเศษในเอเชียต้องเชี่ยวชาญด้านอาวุธและมีทักษะพิเศษ นอกจากนี้เรายังจะเข้าไปดูการฝึกแบบเข้มข้นที่จะช่วยให้พวกเขาโจมตีศัตรูได้แม่นยำขึ้น